ณชายป่าห่างไกล มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัวเสือสมิงตาเดียว สัตว์ร้ายในตำนานที่เชื่อกันว่าออกล่าเหยื่อในคืนเดือนดับ เรื่องราวของมันถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น สร้างความหวาดหวั่นจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน แต่ความจริงแล้ว เสือสมิงตาเดียวไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงเรื่องที่เฒ่าบุญ ผู้รอบรู้ของหมู่บ้าน สร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้คนหนุ่มสาวแอบหนีไปเที่ยวเล่นในป่าตอนกลางคืน ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่าและโจรผู้ร้าย คำโกหกของเขาได้ผลดีเกินคาด มันกลายเป็นเกราะคุ้มกันหมู่บ้านมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคณะนายพรานจากต่างถิ่นเดินทางผ่านมา พวกเขาหัวเราะเยาะเมื่อได้ฟังเรื่องเสือสมิงตาเดียว และท้าทายว่าจะออกไปล่ามันมาให้ดู เฒ่าบุญพยายามห้ามปราม แต่ไม่มีใครฟัง กลางดึกคืนนั้น เสียงปืนดังลั่นป่า ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรอยเท้าเสือขนาดมหึมาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ข้างรอยเท้านั้นมีดวงตาข้างหนึ่งตกอยู่ ส่องประกายวาววับน่าขนลุก ส่วนคณะนายพรานก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย นับแต่นั้นมา ตำนานเสือสมิงตาเดียวที่เคยเป็นเพียงคำโกหก ก็ได้กลายเป็นความจริงอันน่าสยดสยอง เฒ่าบุญได้แต่ภาวนาในใจ บางทีความเชื่ออันแรงกล้าของชาวบ้าน อาจได้ให้ชีวิตแก่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาก็เป็นได้ ถ้าชอบคลิปเล่าเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ